เดี๋ยวเราเล่นอะไรโหดๆกันครับผม ดูตรงแถบกลางนะครับ 32.5 องศานะครับ มันร้อนนี่แหละ เสียบมันเข้าไป นะเสียบปลายเทอร์โมเข้าไป เอาแค่นี้พอ โอเค พัดลมตรงประมาณนี้ กด ปั้งเอาให้ จาก 32.7 นะครับเอาลองดู จับเวลาเอาเองนะครับ จับเวลานะครับ มันจะกระโดดกระโดดหน่อยครับ ดูความเร็วนะครับความเร็วของการ ชาร์จ ความเย็นนะ ให้มันแล้วรู้แล้วรู้แรดไป รู้แล้วรู้รอดรู้แล้วรู้แรด นะครับอีกหนึ่งประการข้อดีของการทำสารนะครับเย็นเร็ว จับเวลาเองนะครับ แต่บอกก่อนนะว่า อุณหภูมิ ที่ เย็นก็คือต่ำกว่า14 13 กว่าๆนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิที่ฉ่ำก็คือ 10 ไม่เกิน 12 แต่ถ้าเจี๊ยบก็คือต่ำกว่า 10 นะครับดู เนี่ยอันนี้คือเย็นแล้วนะครับ อยู่ในช่วงเย็นนะ จาก 32 องศานะครับ ภาวะใช่ นี่ฉ่ำแล้วนะครับ มอนิเตอร์ 34 นะครับอุณหภูมิรอบข้างมอนิเตอร์ ปลาย thermo อยู่ด้านหน้าเลยนะครับไม่ได้แหย่เข้าไปลึกนะ เป็นไงครับลงไปแล้ว 9.9 คือฉ่ำแล้วครับ ของมันต้องได้ ของมันต้องโดน 9.3 โอ้โห 8.7 ถึง 2 นาทีไหมเนี่ย ไม่รู้ดิ ลองดูครับ 8.1 ครับ 7.7 ครับ มีช่วงหนาวครับ อุณหภูมิ ต่ำกว่า 9 องศาเนี่ย ถ้าอากาศร้อนก็กำลัง ฟินๆนะ ฟินๆระห่ำระห่ำหน่อย 7.0 ครับ ดูความร้อนจากมอนิเตอร์ด้านบนแถวด้านบนนะครับคือความร้อน จากกระจกนะ ความร้อนข้างนอกนะครับจากกระจกที่กระเด็นเข้ามา แผดเข้ามาแผดเผาเข้ามา ดูเองครับ สายโหดตรงนี้ครับณอุณหภูมิกระจกที่สะท้อนเข้ามานะครับ มอนิเตอร์แถบบนนะ35 องศานะครับ แต่ระบบแอร์ทำได้นะครับ 6.1 องศา เดี๋ยวขอตัดคลิปเลยนะครับ 6.0 ตอนนี้ 4 นาทีนะครับ รถไม่ขยับนะ อ่ะ ปลายเทอร์โมอยู่ ผิวๆนะครับ 5.7 จบนะครับโอเค